มันไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชนะที่เขียนตำนาน ผู้ชนะไม่เอาตำนานไปเขียนก็ทำอะไรไม่ได้ ต้องเป็นผู้แพ้แล้วเอาตำนานของตัวเองชนะไปเขียนนะ นั่นแหละคือผู้ชนะที่แท้จริงครับ แต่นี้หรอ ได้ เอาไอ้นี่ก็ปลา และโก วิสาดไหม อืม วิสาดก็ชีฟดีนะ เวลาทำลายพวก อ่า อ้าว สคริปต์ <coughs> จะดูดเกมแพ้ไปลงบ้างเหรอครับ อ้าว skip อีกแล้วกำลังจะเล่นเลยด่านนั้น อู้ด่านนี้ยากกว่าด่านเมื่อกี้อีกเขาต้อง skip แน่ๆ ผมต้องแกล้งทำเป็นไม่ ไม่เปลี่ยนด่าน แต่ด่านนี้ยากมากเลยนะ ศัตรูบลูมันมาแค่แบบสั้นๆ ไม่เป็นไร <coughs> ศัตรูกำลังจะกดยอมแพ้ด้วยตัวของเขาเองละ <coughs> สู้เหรอ นี่แล้วกัน <coughs> ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้เห็นความอับอายเหล่านั้น อย่าพูดอย่างนั้นสิ แพ้ชนะเราแพ้ชนะไปด้วยกันเข้าใจและอย่างหนึ่งคนนี้เขาเล่นเป็นเห็นไหม <coughs> คนนี้เขาเล่นเป็นดูสิครับดูเขาปล่อยให้บลูนผ่านไปโดยที่จะเอาเงิน หนึ่งพัน ปกติต้องเล่นกันอย่างนี้อยู่แล้ว เนอะ อย่าไป มีความรู้สึกกับพลังชีวิตยิบย่อย <coughs> พอซื้อเสร็จแล้วก็ค่อยซื้อบลูนตัวแรกเอ้ยซื้อลิงตัวแรกกัน อาจจะเสีย เอช พี ไปอีกสักด่านหนึ่งก็ไม่เป็นไร หรือเราจะ greedy กดอีกสามร้อยไม่ทำหรอก แปดสิบห้า win rate สู้กับ บี เอ็ม Lord แปดสิบห้า win rate เลยนะ นี่สูงมากเลยนะ แปลว่าเขากดสามร้อยโอ้โห มันร้ายมากเลย มันกดสามร้อยจริงๆนะเนี่ย ผมมั่นใจแล้วมันกดสามร้อย โอ้ นี่ไม่ดีแล้วเนี่ย ไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอกับการป้องกันน่ะ ดูนี่ เพราะด่านนี้มันห่วยไง <laughs> ด่านนี้มันไม่สนุก แต่เราก็ต้องสู้ เพราะมันก็ไม่สนุกเหมือนเรานั่นแหละ แต่ว่ามันวางตำแหน่งของจักรนอตไว้แล้วนะเนี่ย เก็บตังค์ เออ เจ็บ เจ็บ ทำไมมันทำได้ดีกว่าเราอะเพราะเราไม่มี Grapeshot เหรอ โอ้ย ผมวางเงินพลาดไปหมดเลยอะ เพราะว่าผมกดพันหนึ่งไม่ได้ จริงๆ ตอนนี้ผมต้องกดพันหนึ่งแล้วอะศัตรูก็ไม่ได้กดพันหนึ่งเหมือนกัน ดูจากการอัปเกรดเมื่อกี้รู้เลย <coughs> ทำไมถึงดูถึงการอัปเกรดเมื่อกี้แล้วรู้ เพราะว่า ถ้ามันกดได้มันกดไปแล้ว มันไม่ได้กดเหมือนเราอะ โอ้ยเจ็บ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 หนามหนามหนามจะช่วยเราได้ไหมไม่ช่วยหรอก เดี๋ยว Grape Shot ก็น่าจะช่วยอะไรได้ดีขึ้นแล้วอะมันแค่มี triple dart เท่านั้นแหละ เพราะมันขี้โกง อะไรก็ตามที่ดีสำหรับคู่ต่อสู้คือว่าศัตรูโกงหมดครับ มาเร็ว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 เฮ้ยเงินน่าจะขาดอยู่กระต้อยหนึ่ง จริงด้วยขาดอยู่ยี่สิบ ไม่เราจะไม่ตายเราจะแทง เราจะแทงเราทำตัวเป็นกล้าม tank damage เราจะแทง ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วอุ้ยแย่แล้ว yellow กลัว เมื่อกี้กลัวกลัวมากด้วย คุณอะ ตีเป็นลาสเถอะ น่าจะดีกว่า ไม่เอารออันนี้ดีกว่า <coughs> สี pink ทำอะไรเราไม่ได้ครับเยี่ยม สี green ก็ยังทำอะไรเราไม่ได้อยู่แย่แล้ว yellow เนี่ยไม่แน่ <laughs> ความกลัวนี้ โอเค โอเค นี่เราต้องลุ้นกันขนาดนี้เลยเนี่ย Over Defense เพราะถ้าเราตายทุกอย่างก็จบ Over Defense จักรนอตชัวร์ พังตัว tank damage พังตัว เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีเงินซื้อเพราะจริงๆมันมีเยอะแยะเลยนี่หว่า Be strong Fireball Monkey Sense ด้วย Intense แล้วเดี๋ยว Lightning ก็น่าจะป้องกันอะไรได้เยอะขึ้นแล้วอะ ถ้าไม่พอก็จะใช้หนามช่วย อืมดีขึ้นแล้วนะ ผ่อนละตอนนี้ผ่อนละ ผ่อนละ ผ่อนละผ่อนละโอเค ถ้าผ่อนแล้วก็โอเค ทีนี้ กดอันนี้อีกอันหนึ่งสี่ร้อยเก้าสิบแล้วก็เก็บตังยาวกดแต่ หนึ่งพัน จนได้ เจ็ดพันห้าร้อย ถ้าทำได้นะถ้าทำได้ต้องทำ เหนื่อย แบบนี้มันสั้นนะไม่ค่อยชอบเลย ด่านนี้อันตราย รู้เลยอะ โอเคทำได้ดี เพิ่ม <coughs> เข้าไป Cloud Nest โอเค จะเก็บตังค์ได้ เจ็ดพันห้าร้อย หรือเปล่า นั่นคือประเด็นที่แบบว่าต้องทำให้ได้ให้ได้ ต้องทำให้ได้ให้ได้ เพราะว่าป้องกันไปเรื่อยๆก็ไม่มีผลอะไรอยู่ดี กลัวเว้ย <laughs> ถ้าไม่ใช้นี่มีสิทธิ์จุกไปแล้วเนี่ย โอเค ผมก็ต้องสร้างป้องกันเพิ่มนะเนี่ย รู้สึกว่าไม่พออะ เดดเยอร์มา ไม่พอเว้ย ปรับเป็น first แล้ว ถ้ามี Destroyer ยังพอคุยกันได้หน่อย Lightning Wizard ถ้าไม่พอเดี๋ยวเอาเป็นสายพ่นไฟ เอาพ่นไฟไหม เงินไว้ก่อนนะ โทษที ดีขึ้นเยอะ ดีขึ้นเยอะมากๆเลย ดีขึ้นเยอะมากๆเลย แต่โมแอปตัวแรกจะทำไง Fire Wizard ตัวเดียวไหวเปล่า พลังชีวิตต่ำมากเลย มันน่ากลัว <coughs> น่าจะเพียงพอนะ ดูดูจากทรงแล้วน่าจะเพียงพออยู่ <coughs> น่าจะเพียงพอ ตอนนี้ค่อนข้างดีเลย คือมันไม่ยอม skip ด่านนี้นั่นแหละ เราเลยต้องสู้ไง แต่ Destroyer ช่วยได้เยอะอยู่ ยังมีหนามอยู่ด้วย อาจจะไม่ดีละ ดูท่าจะจะดี เจ็ดพันห้าร้อย จ๋า หรือว่าเราต้องซื้อ Destroyer อีกตัวนึงเนี่ย ทุกคนคิดว่าไง Destroyer หรือว่าจะ ศัตรูก็มี Wizard เพียบเลย จะได้ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วอีกสองกึก กึกเดียว อีกกึกเดียว เนี่ยผมรอซื้อ Destroyer อยู่เนี่ย ถ้าแบบไม่พอก็จะซื้อ ถ้าการป้องกันของเรามันไม่เพียงพอ เพียงพอนะ อุ้ยขาดอีกห้า บ้าเอ้ย ขาดห้า โอเค ได้แล้ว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  ทีนี้ห้ามตาย บูทเพราะความกลัว โอเค ทุกคนบูทนะ ทุกคนใช้บูทโอเค เพราะฉะนั้นก็ทุกคนตระหนักถึงความน่ากลัวของด่านเมื่อกี้นะครับ ซึ่งผมกลัวมาก ด่านเมื่อกี้น่ากลัวจริงๆ ด่านเมื่อกี้น่ากลัวจริงๆ แต่แต่ตัวมี cobra น้อย ได้ คุณคิดว่าคุณจะใช้ cobra คนเดียวเหรอครับพี่ เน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 ผมไม่ยอม ผมไม่ยอม ชิงเล่นก่อน และดูใครจะสแปม cobra ได้มากกว่ากัน ทุกๆหกวิอ่ะ คุณโดนอย่างเงี้ยตัวหนึ่ง ทุกๆหกวิคุณโดนอย่างนี้ตัวหนึ่ง เรามาดูกันได้ ในเมื่อในเมื่อคุณคุณใช้ก่อนนะ คุณสร้างก่อนนะ แข่งกันไหมล่ะ แข่งกันไหมล่ะ อุ๊ย ไม่แข่ง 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 เออแข่งกันไหมล่ะ ปีศาจมาเอาอีก <coughs> ต่างฝ่ายต่างแบบเสียวเสียวไส้เสียวพุงเสียวไส้กันหมดทั้งคู่อะ แข่งกันไหมล่ะ ไม่แข่ง ไม่แข่งไม่แข่งใครตายก่อนเราตายก่อนมันเลยพีสามถุยสมถุยเราตายก่อน เดี๋ยวมาไปห้องน้ำ again เหรอ โดนท้าทายขนาดนี้ มาดิ เฮ้ย อย่าเมื่อกี้คุณก็จะตายอย่าคุณก็จะตายครับคุณพักกินนะ คือกันทั้งคู่นั่นแหละ เอาละกลับมาเอาตัวตนกลับมา อืมนินจาตัวเดียวน่าจะอยู่นะ แล้วก็เอาเป็นวิสาดไหม ศาสตร์ก็ได้ <coughs> Assault mode is more fun than defense mode เห็นด้วยเห็นด้วย แต่อันนี้มันแค้นไง อันนี้มันแค้นไง บอกแล้วให้เก็บฟอสบอลยิงหน้าทีหลังผมก็ไม่ได้ยิงหน้ามันเลยแม้แต่นัดเดียวไม่เห็นหรอ ทำรูนมันมาทางนั้นก็นินจาไว้ตรงนี้ ปอดยังเก็ตเลย เฮ้ย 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 แค่เฮ้ยเท่านั้นแหละ สตาร์ทด้วย wizard หรือว่านินจาไหนดีกว่ากันผมว่านินจานะ Greedy Greed is good Greed is good โอ้โหมันก็ Greed is good เหมือนกัน ศัตรูก็ไม่ธรรมดานะ แต่เรา Greed is good ไม่ได้แล้วนะ เรา <laughs> Greed is good ไม่ได้แล้ว Greed is dead <laughs> Greed is dead แน่นอน น่ากดอีกทีนึง <coughs> นินจา tank damage อู้ same มันใช้ strategy เดียวกับเราเลยครับ ไม่ธรรมดา ถือว่ามันนี่ก็เป็นคนที่เล่น Defense Mode มาเยอะเหมือนกันนะ และ position ที่มันวางเนี่ย มันที่เดียวกับเราเป๊ะเลยไม่ใช่หรอ ธรรมดาที่ไหน <coughs> หนาม จริงๆเราน่าจะกด income อันนี้ขึ้นมานะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก Who is your daddy สิครับ จะได้ไม่ตาย โอ้โห มาเต็มแล้วทีนี้ <coughs> คือกันมากๆเลยอะผมว่าเงินเขากับเงินผมอะเท่ากันเป๊ะเลยอะจริง มันต้องสร้าง cobra จำนวนมากในตอนที่มีโอกาสครับ มันจะทำแน่ อย่างไอ้เจ้านี่นะ ดูหน้ามันสิ ใช่แน่นอนอะโอ้โห strategy เดียวกันเป๊ะ เก็บตังค์สองกึกสองกึก ก็จะได้หนึ่งพันอีกทีนึงเนาะ <coughs> อดทนไว้ ไม่ตายหรอก ไม่โดนหรอก ไม่ตายหรอก ไม่โดนหรอก ไม่ตายหรอก ไม่โดนหรอก โดน damage นิดหน่อย เราโอเค โอเค ครั้งนี้ดีกว่าครั้งที่แล้วเยอะเลยเนาะ <coughs> นินจาของเขากับเรานี่ระดับเดียวกันเด้เลย เด้ตีเป็น strong แล้วเฮ้ยด่านเก้าต้องปรับเป็น first อืมอัปเกรดนินจา ผมอัพบ้างแล้วกันอ่ะเงินเท่ากัน ทำมาทำกลับไม่โกง ทีนี้ปรับเป็น strong ได้แล้ว <coughs> อืมแข็งแกร่งแล้ว เดี๋ยวทีนี้ก็เก็บตังค์ซื้อ เจ็ดพันห้าร้อย ครับ อีกกึกแล้วกัน มันมาแล้วเหรอ มันซื้อ เจ็ดพันห้าร้อย ได้ได้แล้วเหรอ โอ้ไวฟัน มันเอาไวฟันมาก่อนแล้ว บ้าเอ้ยดีนะเรามีพิศาจยังพอจะยื้อได้บ้าง ไม่ได้ยังไง เจ็ดพันห้าร้อย ก็ดีกว่าหลายเท่า การที่มันซื้อ cobra ก่อนดีปะเนี่ย ฮะฮะเฮ้ยดีปะเนี่ยดีปะเนี่ยหรือเราควรจะ save ไว้อย่างนี้หรือเราควรจะเราควรจะทำยังไง เราควรจะทำยังไงอ่ะเราควรที่จะแบบ เราควรที่จะสนใจมันไหมอ่ะหรือเราไม่ควร ไม่ได้ใกล้ได้แล้วอ่ะใกล้ได้เจ็ดพันห้าร้อยแล้วอ่ะ นี่หนามสุดท้ายแล้วเก็บไว้บูทดีกว่า ไม่ไม่ เจ็ดพันห้าร้อย stick to the plan stick to the plan stick to the plan อย่าตายเป็นพอ อีกนิดนึงก็ได้ละ stick to the plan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  plan มาแล้ว โอเค โอเค มาเร็วโอเค โอเค นั่นบูทสุดท้ายของผมแล้วนะผมไม่มีบูทใช้แล้วนะอะไรเนี่ย ผมรู้นะว่ามันทำอะไรแล้วอะมันซื้อ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วทุกคน มันซื้อ เจ็ดพันห้าร้อย แล้ว <coughs> เพราะมันขายนินจาตัวนั้นมันซื้อ เจ็ดพันห้าร้อย ได้ ผมละกลัวไอ้ cobra ตัวนั้นจริงๆเลย เฮ้ยเหล็กเอ่อเหล็ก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  ลืมไปเราไม่มีกันเหล็ก ถ้าเหล็กโผล่มานะผมเสร็จไปแล้วนะเนี่ยโชคดีที่ไม่มีเหล็กโอ้เลดบอลลูนอะ ไม่มีกันเหล็กแบบพรางตัว ถ้านินจาตัวเดียวไม่อยู่ไง ได้ละ โอเคมาสิ มาดูว่ากัน cobra ใครมันจะโหดกว่ากัน ทำไมมันถึงเอา twin shot อะ ทำไมมันถึงเอา pistol คู่อะ ไม่เข้าใจเลย แห่ boost เข้าไป กลูเหรอกลูนั่นตัวอันตรายมากๆเลยนะสำหรับเราอะ แต่เราหยุดไม่ได้แล้วอะ เราหยุดไม่ได้แล้วอะเราหยุดที่จะไม่ใช้แผนนี้ไม่ได้แล้วอะ ถ้ามันกันได้คือเราก็จบอะ <coughs> ไม่งั้นเราก็ต้อง drain life ศัตรูอะ ด้วย cobra ตัวนี้แหละ drain life มัน มันเริ่มจะหลุดแล้วนะ <coughs> boost อีกแล้ว boost อีกอีกครั้งหนึ่ง boost ซะให้พอ ให้เป็นเซรามิกให้หมดเลย ให้เป็นเซรามิกให้หมด โอเค เรามาป้องกันดีกว่า ป้องกันละ <coughs> มันกันได้อะทุกคน มันกันได้อะ โอ้เฮ้ย แล้วแล้วถ้าเราโดนเรากันได้ไหม ถามตัวเองสิ ถ้าเราโดนบ้างนี่เรากันได้ไหม มันก็ใช่ว่ามันจะกันได้นะ ผมต้องให้มันกันไม่ได้เท่านั้นน่ะ เจ้าบ้านั่นมันดันมีเอ่อวิลเลจเท่านั้นแหละ ของโกงประจำตระกูล ของโกงประจำตระกูลเมาส์ เออ จงร้องไห้ซะเถอะพาร์กินสัน Well play <laughs> Well done Well done Sorry โอ้โหอยากจะกด sorry อุ้ยเหนื่อย เล่นอะ defense มันต้องเหนื่อยขนาดนี้เลยเนี่ยฮะ <coughs>